ไม่เอาไม่มึงฟังก่อนมึงฟังก่อน
คนไหมพี่
ไฟแรกมักเฮียเสมอ
เอางี้
บทเรียนเว้ย
โอ้ย
อ่ะฟังกูเลยจบจบมึงโฟกัสเนี่ยข้างหน้าให้มันจบจบไปแล้วที่เหลือยังไงอ่ะมึงค่อยคุยกันได้เว้ยเพราะสุดท้ายอ่ะ เราอ่ะมันหนักสมองไปเว้ยคุยกันไปก็เท่านั้นอะโฟกัสให้มันจบจบเล่นเหมือนที่เคยเล่นอะแค่นั้นอะมันไม่ได้ยากเลยมึงดูดิมึงชนะมันมาตั้งเท่าไหร่แล้วไอ้เหี้ยตั้ง2-2เท่ากันอะขนาดของเราน้อยกว่าตั้งเท่าไหร่
ถูก เป็นครึ่งอ่ะ
แค่นั้น
ครึ่งอ่ะเป็นเท่าอ่ะ
เออ
ชนะไฟชนะไฟนี้ใจฟูเว้ย
ไฟนี้ก็เหมือนเราชนะเพื่อนแต่เรา
ได้ชนะไฟนี้เหมือนเราชนะแล้วชนะไฟนี้เหมือนเราชนะ
เราชนะใจตัวเองได้ก็พอแล้ว
ชนะใจ
เอาเว้ยมาเว้ย
เอาเว้ย
เดี๋ยว
Yeah, whoa. ตัวจริง on the บัลลังก์ underground king อยู่บนบัลลังก์พวกมึงฝันเปียกหรือว่ากลางวันก็จะซ้ำเนี่ยพี่กูออกไปเอางานมาจากสามเหลี่ยมไม่ยอมให้คนในแก๊งกูเดินยามเกียรติ No time for the คุยโฟกูจะลุยคนในสนามเปียก Still the bulls on two phone นี่ก็ตะเลิดระเบิดที่กูย้อนเดินเป็น VRP สวีวอน we came for the bottom มาจากดินคอนชมวิวแต่ว่ากูไม่ได้กินลมแดกทอมไอสัตว์กูไม่ได้กินนมยิงเป็ดเสร็จอยากจะยิงคนปางว่างเดี๋ยวกูให้ส้นตีนนมมีคมมีดาบแต่ว่าใจมึงป๊อต I don't fuck hush เมียมึงตัดกลับบ้านไปอยู่กับแฟนมึงน้องไม่งานกูแทงหีแฟนมึงร้อง ได้ข่าววอนอยากจะปะทะเคยเห็นแต่ซิกในโทรทัศน์ ถ้าต้องการให้กูไปเคลียร์ขอเบอร์กับเมียมึงโทรมา ATK กด ATM ฟัง ASAP ไม่ใช่ Eminem ฟาฮาและ I'm Helicopter bitch I'm Harry Potter smoking Mary Jane Go straight all the way I kept it ตีมึงเอาจากเกมเป็นเทนเพลงดิดเพลงฮิตเมียมึงแฉะหลังจากแต่ฟังเพลงนี้ ตัวจริง on the บัลลังก์ underground king อยู่บนบัลลังก์พวกมึงฝันเปียกหรือว่ากลางวันก็จะซ้ำเนี่ยพี่กูออกไปเอางานมาจากสามเหลี่ยมไม่ยอมให้คนในแก๊งกูเดินยามเกียรติ No time for the คุยโฟกูจะลุยคนในสนามเปียก สุดหมายถ้าความตายว่ากูไม่กลัว Bitch wanna fuck โซสัตว์จะได้ผัวโคตรแกงแต่ว่าแกมึงไม่ได้ชัวร์ควายล้วนมาเล่นแหละมึงไม่ใช่วัวควาย Yeah, that we running shit, man. Don't fuck with my gang, man. You fuck with my bro, you fuck with me, man. Stop it, man.
เฮียกูมาฆ่ามึงโดยเฉพาะสัตว์ กูมาฆ่ามึงโดยเฉพาะไอ้แก กระจอก
ไปเก็บเงินบันไดไว้ที
เอาไอ้แก่แล้วไม่ได้ต้องใส่ผ้าอ้อมมาไม่ได้
ไอ้โดนดูดิโดนดู
เก็บแรงไปเลี้ยงหลานได้เหี้ยอย่ามันยาวกับพวกกูเข้าใจป่ะไอ้ซ่า
อันนี้ใครไม่รู้ครับอันนี้ใครไม่รู้ครับอันนี้ใครไม่รู้ครับ
แต่สมองไม่จะงอกขึ้นมาเลยไอ้เหี้ย ความอยากในสมองมีป้าไอ้สัตว์หรือเส้นตรงเดียว
ขนาดของพวกคุณว่าพวกมึงเนี่ยชนะมึงได้
กระจอกกระจอกไอ้เหี้ย
สมเพศว่ะไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนเงียบทุกคนเงียบเลย ทุกคนเงียบไอ้เหี้ย
ฝีมือเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยตายโยตายโยมึงฟังกูนะเว้ยกูรู้ว่ามึงเดียวนะมึงแม่งเฟกไอ้เหี้ย
กระจอก
กระจอก
ไอ้เหี้ยไทยไอ้เหี้ยวาเดลีแม่งตบไตโยตายห่าวคาที่ไว้เหี้ยไอ้เหี้ยวาเดลีมาตบไตโยตายคารังไอ้สัตว์มาดิ
ตัวไหนไม่บอกต่อยเดิมพันได้ทุกตัวมึงจะลองกับกูก็ได้นะ
กระยาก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 เว้ยกระยากเว้ย
นี่ไฮโว้ยสัตว์มากูได้นะไอ้สัตว์
กู Mheenoy Juhabus มีเหี้ยอะไรเฟซไอซีทักมาไอ้เหี้ยเอาเป้า
กูได้ทุกตัวเว้ยไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องมาทำเก่ง
ขอเล่าหน่อยขอเล่าหน่อยตอนนั้นไตโยจะเป็นเรื่องตบเด็กป.1เว้ยเหี้ยแล้วทำไมรู้ป่ะไตโยยกมือขึ้นมาเว้ยเด็กแม่งร้องไห้ดิไม่ใช่เหี้ยอะไรนะเว้ยเป็ดเปรี้ยวไอ้ไตโยไม่เป็ดเปรี้ยวไอ้เหี้ย
เปรี้ยวเว้ยเป็ดเปรี้ยว
กระจอกจัดไอ้เหี้ย
กูวิกตอรี่ไฮโวในสัตว์มีเหี้ยอะไรแอดมาไอ้เหี้ย
กู Mheenoy Juhabus ไอ้สัตว์มีอะไรก็แอดมาเหมือนกันไอ้เหี้ยเอาเป้า
มาแอคอดีตแรงตัวเองบ้าเปล่าเหี้ยคนเหี้ยเอาอดีตมาจมปักกับตัวเอง